เมื่อก่อนเราอยู่โดยการที่ไม่มีแปลงใหญ่นะครับแต่เราเนี่ยคนวังม่วงเราต้องอยู่รักสามัคคีกันถ้าเราไม่มีกลุ่มไม่มีก้อนที่เป็นกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยเราก็ยังอยู่ไร้ทิศทางอยู่เหมือนเดิมต่างคนต่างทำแล้วก็ชิงดีชิงเด่นผลสุดท้ายคือเกษตรกรนั่นแหละเจ็บตัวทุกคน ผมมีบ่อปลาซึ่งไม่ได้เลี้ยงปลาอยู่3บ่อผมก็เลยเลี้ยงบ่อแรกบ่อนู้นอันแรกของผมเป็นครูผมบ่อนั้นก็บ่อแรกก็ได้กำไรมากมายมหาศาล 200,000 กว่าบาทได้กำไรมีกำลังใจก็เริ่มจาก1บ่อมาเป็นบ่อที่2บ่อที่3บ่อที่4ปัจจุบันผมเองเนี่ยเลี้ยงเอง13บ่อเมื่อก่อนเราอยู่โดยการที่ไม่มีแปลงใหญ่นะครับแล้วก็คือเหมือนการตลาดเราโดนกดละถ้าเราไม่มีกลุ่มไม่มีก้อนที่เป็นกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยเราก็ยังอยู่ไร้ทิศทางอยู่เหมือนเดิมต่างคนต่างทำแล้วก็ชิงดีชิงเด่นผลสุดท้ายคือเกษตรกรนั่นแหละเจ็บตัวทุกคน คือเราใช้ภูมิปัญญาของเราเองลองผิดลองถูกโดยพวกเราเองแต่มาได้คือเหมือนกับติดความรู้ภูมิปัญญาเพิ่มให้พวกเราเนี่ยมาสนับสนุนให้เราเกิดแปลงใหญ่มาขอ GAP มาตรฐานฟาร์มมีการแนะสอนเราว่าไอ้ตัวนี้มันป่วยเป็นโรคนี้เป็นโรคนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ใช้แบบลองผิดลองถูกมันก็เสียเวลาแล้วก็ปลาเราก็จะมีปัญหาแล้วคือของเราเนี่ยต้นทุนการผลิตเราจะขึ้นจะลงเนี่ยมันไม่เหมือนพวกข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังคือเราไม่สามารถตัวชี้วัดว่าเราเข้ากลุ่มแปลงใหญ่แล้วเราได้กำไรเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์หรือลดต้นทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้ว่าเราอยู่ได้โดยการที่ว่าดีกว่าเก่า โดยเรามีทิศทางการตลาดทิศทางการแปรรูปทิศทางอะไรต่างๆถ้าเราทำแล้วเดินตามเขาเราจะมีช่องทางได้มากกว่าเก่า บิ๊กอุยนี้คือมัน1ตลาดมันชัดเจนว่าเขาซื้อทุกตัวคือซื้อเหมาบ่อเลยเขาจะคัดทั้งหมดแต่ถ้าเป็นรัสเซียมันจะมีตัวที่โตตัวที่เล็กมันต้องจับ2ดอก2ครั้งคือประมาณนัก3เดือนจับครั้งหนึ่งแล้วก็รออีกเดือนนึงเป็น4เดือนมันจับหมดบ่อเงี้ย มันจะเสียเวลาพวกเรา เลยเลี้ยงอย่างนี้ดีกว่าทีเดียวจบ
ที่นี่เราเริ่มกระบวนการแปลงใหญ่มาตั้งแต่ปี 2559 นะครับปีนี้ก็เข้ากว่าปีที่ 5 แล้ว เกิดจากความชัดเจนซึ่งเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ แล้วก็ทั้งกรมส่งเสริมการเกษตรเอง และก็หน่วยงานอื่นซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับแปลงใหญ่เนี่ยได้เข้ามาทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรให้เห็นถึงประโยชน์ของการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ ซึ่งระยะแรกๆก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจบ้างว่าเอ๊ะถ้าแปลงไม่ติดกันมันจะเป็นแปลงใหญ่ได้อย่างไร แต่ด้วยกระบวนการซึ่งเราเข้ามาประกบติดกับพี่น้องเกษตรกรในทุกๆ กลุ่มพืชนะครับในทุกๆ กลุ่มของกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ก็ดีหรือประมงก็ดีนี่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเริ่มมองเห็นครับว่าการรวมกลุ่มการทำกิจกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันสามารถให้ประโยชน์ได้ โดยเฉพาะในช่วง 3 ปีแรกเนี่ย เจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราจะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการแปลงให้นะครับ ช่วยดูแลช่วยให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ ให้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างน้อยพี่น้องเกษตรกรก็จะมีพี่เลี้ยงนะครับให้ความอบอุ่นใจว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 59 จนถึงบัดนี้เนี่ยนะครับเขามีความเจริญเติบโต
มีการแปรรูปก็มีปลาดุกแดดเดียว ก็ราคากิโลกรัมละ150 บาทปลาเส้นปรุงรสก็250 แล้วก็ของเหลือทิ้งก็คือพวกก้างพวกอะไรก็ขายได้กิโลละ200ปลาดุกสวรรค์450 บาทนะครับ แล้วก็หัวไส้แล้วก็มาทำน้ำหมัก ทำเป็นปุ๋ย
เรามองว่าทำอย่างไรที่จะทำให้เขาพ้นจากการเป็นแค่ผู้ปลูกหรือผู้ผลิตเท่านั้น เรามองว่าเราอยากจะยกระดับเขาให้เป็นผู้ประกอบการให้ได้ รู้จักวางแผนเองได้ รู้จักหาตลาดเองได้ รู้จักการจัดการเองได้กับสิ่งที่เขาได้มา